เอ้ยเอาละแม่ฮานะมีอะไรบ้างก็ออกมาแล้วกันนะข้าหิวเอ้ยนี่มันไข่กันน่ะสวยจังเลยเออแม่นางสวัสดีครับ
ฮะ เออหวัดดีค่ะ
ข้าชื่อว่าฉินนะแม่นางชื่ออะไรเอ่ย
ข้าชื่อมินิโกะ
มินิโกะโอ้โหแค่ชื่อก็ทำหัวใจข้าละลายแล้วนะเนี่ย
<laughs> ก็ว่าไป
ว่าแต่มินิโกะจ่ายค่านั้นหรือยัง
หืมร้านนี้ต้องจ่ายค่าอะไรด้วยเหรอ
ต้องจ่ายดิเจ้าได้จ่ายหรือยัง
ยังเลยอ่ะ ข้าต้องจ่ายค่าอะไรอ่ะ
ก็ข้ารักเจ้านะไง
โอ้ยข้าก็คิดว่าค่าอะไร มาถึงก็บอกรักกันแบบนี้ ข้าว่าเจ้าชู้แน่เลย
บ้าถ้าคนอย่างข้าเจ้าชู้เนี่ยโลกเนี้ยไม่มีใครรักเดียวใจเดียวนะ
หืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมไม่เชื่อเจ้าจะมาลองทดลองเข้าไปอยู่ในหัวใจข้าสักหน่อยไหมอะเจ้าจะได้รู้ว่าหัวใจของข้ามันไม่ได้เข้าไปกันง่ายๆแต่ข้าจะยอมให้เจ้าเข้าไปและจะไม่มีใครเข้าไปกับเจ้าได้อีกเลย
อือหือคำพูดคำจา ว่าแต่คำเนี้ยพูดมากี่คนแล้วล่ะ
<laughs> กี่คนไม่รู้หรอกที่ข้าเคยพูดมาแต่ข้าอยากจะพูดกับเจ้าเป็นคนสุดท้ายนะ
โอ้ยเลิกหยอดได้แล้ว
<laughs> ว่าแต่เจ้าสั่งอาหารไปยังอ่ะ
อืม สั่งไปแล้ว สั่งไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วอะทำไมร้านนี้เขาทำช้าแบบนี้อะ
อืมบางทีอ่ะพวกข้าสั่งไว้ใช่ไหมแล้วก็นั่งคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับเลยไม่ได้กินด้วยซ้ำอ่ะ
เอ้า แล้วมาไม่กินข้าว ทำไมต้องมาร้านนี้ด้วยอะ
ก็ร้านนี้มันเงียบดีไม่ค่อยมีคนอ่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
แต่อย่าไปเสียงดังนะเดี๋ยวเจ้าของร้านมันได้ยินมันจะด่าเอา
อืมโอเคโอเค แล้วสรุปวันนี้เราสองคนจะได้กินข้าวไหมอะ
เออเรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้อ่ะอยู่ที่ว่าเราจะโชคดีได้กินไหมแต่คงต้องอยู่นานหน่อยอะนะ
อ๋อ
อันแน่โอ้โหยไอฉินพาสาวมาเหรอวะสวยด้วยเนี่ย
เออไอลี่ถัง
หืมเอ้าหลี่ถังเหรอ ข้าคือคนที่แม่ของท่านอะให้มาเจอ
อ่ะฮะเจ้ามารอพบไอลี่ถังเหรอ
อืม
เอ้าข้าก็คิดว่าสาวเองซะอีกสาวข้านี่หว่าหนีไปเลย
เออเออข้าก็มานั่งเป็นเพื่อนนางไงระหว่างแกไม่มา
เออเออขอบใจมากขอบใจมากเดี๋ยวลุยต่อเองเออหวัดดีแม่นางว่าแต่แม่นางชื่ออะไรอ่ะข้าลีถังเองนะ
นางชื่อมินิโกะ
เออ อืม ใช่แล้ว
โอ้มินิโกะชื่อน่ารักจังว่าแต่มินิโกะเจ้าสั่งอะไรกินหรือยังอ่ะ
นางสั่งไปแล้วสั่งไปยี่สิบกว่านาทีแล้ว
เออ อืม สั่งไปแล้ว
อ๋อว่าแต่มินิโกะเจ้ามาที่เนี่ยเจ้าจ่ายค่านี้หรือยังอ่ะ
เออ
อืม ข้ารักเองใช่ไหม
เอ้าเจ้าทันมุกข้าด้วยเหรอเนี่ยโห
อืมพอดีเคยมีคนเล่นกับข้า
เอ้าสงสัยข้าต้องคิดมุกใหม่ไว้ซะละเออข้าขอถามก่อนเจ้าอ่ะโสดแน่นะ
เออ อืม โสด
โสดจริงเหรอเออข้าถามแทนเองไง
อ๋อเออเออเออ
อืม ข้าโสดจริงๆ
หืมไม่น่าเชื่อนะแม่หญิงที่หน้าตาน่ารักสวยสง่างามดีไปซะทุกอย่างอย่างเจ้าอ่ะจะยังไม่มีแฟนถ้าเกิดข้าไม่มีแม่ของข้าข้าก็คงไม่มีวาสนาได้พบกับเจ้านะเนี่ย
โห ไม่ถึงอย่างนั้นหรอก
จริงๆนะ เจ้าสวยจริงๆ
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยฮะไอชิน
เออไม่มีอะไร
ยังไงข้าก็ฝากตัวกับเจ้าด้วยนะ หลี่ถัง
อืมได้สิ
เออข้าขอตัวก่อนแล้วกันนะ
เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน
อืมโอเคได้แล้วนี่ค้อนคนละอันแล้วนะ
แล้วไอ้ค้อนอันนี้เขามีไว้ทำอะไรกันอ่ะ
เอาค้อนอ่ะก็มีไว้ให้ทุบแต่จุ๊บอ่ะมีไว้ให้เธอนะ
<laughs> เอาดี
<laughs> อันเนี้ยมันเป็นค้อนวิเศษอืมเขาว่ามันเป็นค้อนวัดความเขินอะ
ๆ ฮะ ค้อนวัดความเขินเนี่ยนะ มันคือยังไงอ่ะ
ก็ถ้าเกิดเอาค้อนเนี่ยไปทุบหัวใคร ถ้าเกิดว่าคนที่โดนทุบกำลังเขินคนที่ทุบอยู่ คนนั้นก็จะหัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไง
โห จริงเหรอ
จริงสิ
งั้นขอลองหน่อยแล้วกันนะเอ้ย
อ่ะอ่ะเอ้ยโอ้โหอื้อหือเดี๋ยวอื้อหือทุบทุบคืนทุบคืนนี่
เอ้ย ใหญ่จริงด้วยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย พอได้แล้ว
<laughs> นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเจ้าก็เขินข้าเหมือนกันแหละ
เจ้าก็หัวโตไม่แพ้ข้าเลย
ก็เจ้าเขินข้าก่อนนี่
ใครกันแน่ เจ้านั่นแหละเขินข้าก่อนอะ
อืมข้ายอมเจ้าก็ได้ ก็เจ้าน่ารักขนาดเนี้ยใครบ้างจะไม่เขิน
<laughs> ก็เจ้าเล่นชมข้าขนาดเนี้ย ใครบ้างล่ะ จะไม่เขิน
<laughs> ว่าแต่ข้าถามจริงเหอะน่ารักแบบเจ้านี่ไม่มีชายใดมาจีบเลยเหรอ
อืม มันก็มีแหละ แต่พ่อแม่ข้าไม่ยอมให้ข้าคบกับใครอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
อืม ไม่รู้สิพ่อแม่ข้าคงอยากให้ข้าเจอคนที่ดีที่สุดมั้งอย่างเช่นเจ้าอ่ะ
ปากบอกว่ารักแต่การกระทำไม่ตรงกับ
อืมอย่างกับข้าเนี่ยนะ
อืม ก็เจ้าทั้งหน้าตาดีแถมยังเป็นลูกของราชวงศ์เมืองนี้
ทิ้ง
สาวๆคนไหนก็อยากหมายปองเจ้าไม่ใช่หรอ
หืมเจ้าก็ว่าไป
<laughs> ข้าเองอ่ะ คงไม่มีสิทธิ์หรอกเนาะ
เอ้ยว่าไป
อยาก
เจ้าอ่ะมีสิทธิ์ที่สุดเลยแหละ
หืม หมายความว่าไงอ่ะ
อืมก็ไม่รู้สินะ
ใคร
รู้สึก
ใคร
เจ้าน่ารักสุดแล้วมั้ง
ข้าเนี่ยนะ น่ารัก
อืมก็ดูดีกว่าทุกคนที่ข้าเคยเจออะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าพูดมากกว่านี้อ่ะ
ที่
หัวจะระเบิดเอาแล้วนะ
<laughs> งั้นก็ดีสิ
ได้ฉันแล้วไปมีใหม่ แล้วมาทิ้งเราไปทำไม โปรดอย่าเห็นฉันเป็นแค่ลมที่พัดมา
นี่ฮานะ ที่ร้านของเจ้านี่มีสุราขายบ้างไหมอะ
เออร้านข้าไม่มีหรอก ทำไมอ่ะ เจ้ามีเรื่องอะไร เล่าให้ข้าฟังได้นะ
ผู้หญิงเขาชอบคนแบบไหนวะฮานะ
โอ้ย มันเป็นคำถามที่ยากนะเนี่ย ข้าจะตอบเจ้ายังไงอ่ะ
แล้วทำไมคนเราถึงเลือกเกิดไม่ได้วะฮานะ
โอ้ยยิ่งยากไปใหญ่เลยอ่ะ
ทำไมคนเราถึงต้องมียศมีชื่อเสียงเงินทองแบ่งแยกกันด้วยอ่ะความรักอ่ะมันวัดแค่ความรู้สึกไม่พอใช่ไหมมันต้องมีเงินมีเกียรติมาวัดด้วยใช่ไหมอ่ะ
นี่เป็นอะไรกันแน่เนี่ย ข้าเริ่มไม่เข้าใจแล้วนะ
ฮานะเจ้าเคยรักใครบ้างไหม
เออไม่อ่ะ ข้าไม่เคยรักใครเลย
ทำไมอ่ะทำไมเจ้าไม่เคยรักใครเลยอ่ะ
ก็ข้ายังไม่เจอคนที่ข้าจะชอบนี่
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเจ้าเจอคนที่เจ้าชอบแต่เจ้าอ่ะดันไม่คู่ควรกับเขาเขามีคนที่ดีกว่ารอเขาอยู่แล้วอ่ะเจ้าจะทำยังไงวะฮานะ
เออ ก็คงต้องปล่อยเขาไปละมั้ง
งั้นเหรอข้าต้องยอมแพ้ข้าต้องยอมแพ้ปล่อยนางไปใช่ไหมอะ
เฮ้ย ใจเย็นๆ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปหรอกนะ
แล้วข้าจะเอาอะไรไปสู้กับมันน่ะข้าไม่มีอะไรสู้มันได้เลยอ่ะฮะเจ้าว่าข้าควรทำยังไงข้าควรทำยังไงถึงจะให้นางมาครอง
แล้วตอนนี้นางเป็นของเจ้าหรือว่านางเป็นของเขาล่ะ
นางไม่ใช่ของใครทั้งนั้นแสดงว่าข้าก็มีสิทธิ์ใช่ไหม
เออ ถ้าแบบนั้นก็คงมีสิทธิ์อยู่ละมั้ง
แต่ถึงอย่างนั้นน่ะนางอ่ะก็ไม่เลือกข้าหรอกเพราะนางมีมันอยู่ไงอ่ะ
เออเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
เออ
จะมานั่งร้องไห้เสียใจทำไม
เจ้าเป็นใครไม่ต้องมายุ่งกับข้า
ข้าก็เป็นคนที่จะมาช่วยเจ้าให้สมหวังยังไงล่ะ
อะไรของเจ้าเจ้าเป็นใครกันแน่อย่าเพิ่งมาล้อเล่นกับข้าข้าลมไม่ดี
ข้าตามดูเจ้ากับหลี่ถังอะมาหลายวันแล้ว และข้าก็เพิ่งได้เห็นว่าวันเนี้ยหลี่ถังอะแย่งสาวที่เจ้าชอบไปใช่ไหมล่ะ
เจ้าเจ้าเป็นใครกัน
เอาเป็นว่าข้าก็เป็นผู้หญิงอีกคนที่แม่ของหลี่ถังส่งมา ข้าอยากจะแต่งงานกับหลี่ถัง ข้าต้องการที่จะแต่งงานกับลูกชายของเมืองนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ เจ้าจะต้องช่วยข้า
ทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย
ก็ถ้าเจ้าช่วยข้า ข้าก็จะช่วยเจ้าให้นางอ่ะได้มาเป็นของเจ้ายังไงล่ะ เจ้าลองคิดดูนะ ถ้าหลี่ถังอ่ะยอมแต่งงานกับข้า นางคนนั้นก็จะว่าง เจ้าก็จะมีโอกาส
เอ่อไม่ข้าไม่หักหลังเพื่อน
ข้าไม่ได้ให้เจ้าอ่ะไปหักหลังเพื่อนเจ้าสักหน่อย ข้าก็แค่อยากจะให้เจ้าอ่ะไปนัดหลี่ถังมาหาข้าที่นี่ในวันพรุ่งนี้ แล้วที่เหลืออะเดี๋ยวข้าจะจัดการเอง
เจ้า เจ้าจะทำอะไรหลี่ถัง
โอ้ยข้าทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกน่าข้าเป็นแค่คนธรรมดา ถ้าเกิดว่าเจ้าช่วยข้า เจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะได้นางมาเป็นของเจ้า เจ้าลองคิดดีๆนะ นานๆทีเจ้าจะได้เจอผู้หญิงที่เจ้าชอบ แต่หลี่ถังอ่ะมีผู้หญิงให้เลือกอีกเพียบ เจ้าจะยอมเสียนางคนเนี้ยให้หลี่ถังจริงๆหรอ
เออ คือว่า
เจ้าลองคิดสิ หลี่ถังถ้าเกิดไม่ได้คบกับแม่นางคนนี้ หลี่ถังก็ยังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมาย ไม่เหมือนกับเจ้า ถ้าเกิดว่าเจ้าพลาดแม่นางคนนี้ เมื่อไหร่กันที่เจ้าจะได้มีโอกาสพบนางในฝันเหมือนแม่นางคนนี้อีก
เออเออแต่ว่าข้า
เอาน่ะ เก็บไปคิดแล้วกัน เพื่อข้าแล้วก็เพื่อตัวเจ้า